ไม่เนี่ยแบบเนี้ยที่จะเป็นหินอ่อนขาวๆเนี่ย เนี่ยสวย
สุสานหลวง หน้าวัดราชบพิตร สถิตมหาสีมารามมี ความสวยงามมากเป็นยุโรป
บูรณะใหม่
ดูยาม
ใบดอกอะไรก็ไม่รู้ใบสวยเห็นไหมใบจะเป็นสีน้ำสีแดงๆ ใบอะไร
นำ
แดงนี่
สุสานหลวง
เขาทำใหม่มั้งเราไม่เคยเดินฝั่งนี้
อย่างนี้สวย
เขารู้เหรออะไรนะ
รัชกาลที่9ก็อยู่นี่
เขาบูรณะใหม่
มียามเฝ้า
ไม่จะเป็นขายได้เหรอ โอ้ดอกไม้ต้นใหญ่ดอกน้องดี อ๋อใช่แหละสุสานหลวงที่จะบอกอันนี้นะสุสานหลวงวัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม
วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
ทำบูรณะใหม่ อย่างนี้ซุ้มนี่เหรอ ซุ้มดอกไม้ก็สวย